อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวต่อสี่สเกมโมเดลคากันด้วยนะครับ วันนี้ก็กับผมครับพี่ Film Cars Model กันเช่นเคยนะ อ่าวันนี้นะครับ เราเนี่ย ไม่ได้มารีวิวรถ แล้วก็ไม่ได้พามาดูสิ่งที่พี่อัปเดตไปกับเจ้าร่ำรวย แต่วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ คลิปหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะทำนะ คือเป็นความตั้งใจของผมนะครับ ซึ่งข้างหลังนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมจะพามาดูในวันนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนู้นนะ นี่นะครับสองอย่างนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าคือสิ่งที่ผมจะมารีวิวเนี่ยเขาก็ทำช่องด้วยนะครับ ซึ่งพี่เขาเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับอ่ารถยนต์นะครับเขาก็เล่าประวัติเกี่ยวกับ จะพูดยังไงอ่ะเขาก็เล่าเกี่ยวกับประวัติแบบ เจ ดี เอ็ม ซะส่วนใหญ่นะครับ จะเล่าประวัติเกี่ยวกับ เจ ดี เอ็ม ซะส่วนใหญ่นะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะอยู่ ก็มีทั้งซูเปอร์บ้างนะครับดัสสันบ้างอะไรบ้าง ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับสำหรับช่องของพี่เขานะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ผมเกี่ยวกับพูดกับช่องเนี่ยอ่ะก็คืออ่า Sandwich Media นะครับเพื่อนๆอ่าอาจจะเห็นว่ามันเปลี่ยนนิดนึงนะก็ พี่ไม่รู้นะว่าฝนตกในตอนไหนนะ เพราะว่าพี่ก็หลับอยู่พี่ตื่นตีสามแล้วเนี่ย อ่า นี่คือสติกเกอร์นะครับที่พี่ได้มานะครับ เป็นรางวัลนะ ก็เป็นสติกเกอร์สำหรับทางช่องของเขานะครับ ทางช่องของพี่เขานะ ก็ได้มาเป็นอันเล็กหนึ่งอันประมาณกลางๆนะครับ แล้วก็อันใหญ่สุดหนึ่งอันนะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่า detail ของพี่เขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะ อ่า เดี๋ยวผม อ่ะ ปักมามาตรงนี้ โอเคได้พอดี ก็นะครับ จะพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีแดงนะ แล้วก็จะมีคำว่า Sandwich Media นะ อ่า แล้วก็จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทนอะไรได้บ้างนะ ทน ทนฉีก ทนฉีกขาดอะไรอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ ถ้าทนแบบพวกฉีกพวกงัดอะไรให้มันขาดเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ พี่ว่ามันน่าจะทนแบบสไตล์ที่ว่าแบบน้ำเนี่ยแหละอะ เดี๋ยวพี่จะลองเทดูนะครับ ทนอยู่นะ ทนอยู่นะครับ เปียกๆตามสภาพของสติกเกอร์นะ ก็ตามภาษาของสติกเกอร์นั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสติกเกอร์ของช่อง Sandwich Media นะครับ ก็ถ้าบอกบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าพี่เขาเนี่ยขายหรือยังไงก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยขายไหม แต่อันนี้ที่พี่ได้มาเนี่ยเพราะว่าพี่ไปร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ได้มานะ ก็ถือว่าดีใจนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหาจุดแปะไว้ตรงเจ้าล้มรวยนี่แหละเนาะว่าจะไปแปะตรงไหนดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวสติกเกอร์นะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะ ส่วนเรื่องรถก็รอกันต่อไปนะ งบช่วงนี้ยังไม่มีนะครับ งบช่วงนี้ไม่มีนะ ก็ไปแล้วผม peace out.